เอาแล้วครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับ MRSilver คลิปนี้เราก็มาอยู่กับเกม Gunbound M นะฮะ จะเป็นเกมแบบไหนก็คล้ายๆ Boom Z หรือ Gunbound สมัยก่อนนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้จะเป็นทีมแล้ว เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่า จะเป็นลูกเล่นแบบไหนบ้างนะครับ ผมกดเรียนรู้แล้วกัน เขาจะอธิบายระบบคร่าวๆนะครับ เราจะมีทีมของเรานะฮะ ทีมของเราสามารถอยู่ได้หลาย <laughs> สามตัวนั่นเองนะครับ อ่าเขาก็สอนนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างจัดทีมอย่างไรนะครับ หรือทีมของเราเป็นแบบไหนเราจะเลือกทีมอะไรดีนะครับ ก็เขา fix ไว้ให้แล้วนะฮะ แต่จริงมันมีมันตั้งได้หลายแบบนะครับ นี่อวตารกดคลิกตามเลยนะครับ อ่าเซตนะครับก็คือเราเลือกตัวนี้นะครับ ใช้แต่ตัวละครที่เขาให้มานะครับ ก็มีหลายตัวอยู่ กดไปครับ ตามแนะนำฮะ <laughs> ก็ให้เขาสอนไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ได้โทเค็นมาด้วยนะฮะ แล้วก็ battle ครับผม อ่า เป็นการสู้กับ เอ ไอ นะครับ หรือฝึกนั่นเอง คล้ายๆอย่างนั้นเลยนะฮะ Easy Level นี่นะครับ กลับมาอยู่ในการต่อสู้แล้วนะครับ เขาจะสอนระบบต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินนะครับ หรือการยิงก็ตาม แต่ผมว่าเล่นในโทรศัพท์น่าจะดีกว่านะ แต่ตอนนี้ผมเล่นในน็อกนะครับ อ่า เป็นการลากนะครับ ไปยังจุดหนึ่ง หรือเลือกเป้าหมายนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมกดคลิกลากเลย โอเค ตามที่เขาสอนนะครับ เลือกระยะดีๆนะฮะ ดูทางลมด้วยนะครับ ผมจะยิงตัวนี้แล้วกัน โอเค เลือก skill ที่ใช้ได้นะครับ ผมขอใช้ skill หนึ่งก่อนเลย ยิง เอ้ยทำไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า damage นะครับ อ่า เขาบอกให้เลือก skill สองนะครับ แต่ละตัว skill ไม่เหมือนกันนะครับ อ่า แต่ก่อนนะครับ ถ้าเป็นหัวอินเดียแดง ก็น่าจะเป็นสายขุดปะ รู้สึกว่าจะโหดมากๆนะฮะ ถ้าใครเล่นสายขุด ตกพื้นก็จบ <laughs> ประมาณนั้นเลยทีเดียวนะครับ ในการต่อสู้แบบนี้นะฮะ ไม่มีเวลา แต่ถ้าไปสู้อันดับ rank นะฮะ ก็จะมีเวลานะครับ อ่า ยิง skill สอง โอ้ย เอาเรื่องนะครับ ไม่โดน เอ้ย ได้ มันก็โดนนิดหน่อย <laughs> สกิดไปก่อนนะครับ เหมือนเลือดตอนแรกๆจะน้อยกันอยู่นะครับ แล้วก็เลเวลได้เรื่องนะฮะ ยิ่งเลเวลสูงยิ่งโหดขึ้นนะครับ ค่าต่างๆก็จะเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เขาจะสอนอะไรเรา อ๋อ ฝั่งตรงข้ามนะครับ จะเรียกเพื่อนมา อย่างที่บอกนะครับ หนึ่งทีมสามารถมีได้สามคันนะฮะ เราก็เลือกทีมมาดีๆนะ โอเค รอให้เขายิงนะครับ อันนี้เป็น เอ ไอ นะ เราสู้กับ เอ ไอ อยู่ อืม อ๋อ เขาให้ใช้อาวุธนะครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้อาวุธ <laughs> ดีกว่านะ ผมกดใช้ไปแล้วนะครับ อันนี้ละกัน ถามว่ายิงได้ไหม เดี๋ยวดูครับผม อี ลงไปทางนั้นเยอะหน่อยนะครับ ผมขอตรงนี้ละกัน เอา เอา skill สองเลยนะ กดยิงครับผม โอเค สองร้อยห้าสิบห้า damage นะครับ ที่ทำได้ อ่า ไปต่อนะครับ คูณสองใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เมื่อเราใช้ skill ไปแล้วนะครับ มี skill โล่ด้วยนะ รู้สึกจะมี skill teleport ด้วยนะครับ โอเค ลากเมาส์ไปนะฮะ หรือกดรูดก็ได้นะ กดยิงครับผม อืม เรียบร้อยครับ เป็นศพไป สองตัวแล้ว เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ อืม เจอรถบินนะครับ โอ้ย เหมือนเขาเอา เอาแต้มสายฟ้าข้างบนด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะได้ damage เพิ่มขึ้นนะฮะ เดี๋ยวผมขอลองมั่งดีกว่านะครับ โอ้ แต่ทางลมมาทางนี้นะ แต่หนึ่งเอง เดี๋ยวลองดูนะครับ โอเค โอเค ผมขอ เอา เอา เอาสองอันเลยได้ไหม จะไกลไปแน่เลย โอเค ผมขอลองเล็งตรงตัวก่อนนะครับ <laughs> ถ้าเล็งได้อีกนิดนึงเนาะ น่าจะได้เรื่องนะฮะ เอ้ย โอ้โห ถือว่าก็ยังโดนอยู่นะครับ โอเค เราจะปิดฉากด้วยตัวนี้นะฮะ อ่า ทางลมหนึ่งนะครับ อารมณ์ไม่แรงมาก แต่ล็อกเป้ายากเหลือเกินนะครับ กดยิง นี่รูดดูได้นะฮะ ตุ้ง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  เรียบร้อยฮะ การต่อสู้กับ เอ ไอ เราก็จบแล้ว Victory นะฮะ การชนะเป็นของเรา นะครับ เลเวลก็ขึ้นแล้ว ตอนนี้ เลเวลเท่าไหร่วะ อ๋อ ให้เปิดกล่องก่อนนะครับ เหมือนเราจะได้ rune มานะครับ จิวิลี่ red แดง blue green นะครับ กดเข้าสต็อกนะครับ ซ็อกเก็ต โอเค เราติดตั้งนะครับ อ่า จิวิลี่ของเรานะครับ กด yes ไป ตามที่เขาบอกเลย กด back กลับครับ อืม อ๋อ อันนี้เป็น login ประจำวันนะครับ กดรับครับ เหมือนอันนี้ถ้าเราเติม วี ไอ พี เราจะได้เงินเพิ่ม แต่เราไม่เติมก็น่าจะเล่นได้ แต่เติมก็ดี <laughs> แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับ อันนี้ เอ่อ นอกจากอื่นๆก็มีระบบ อันนี้เป็นตัวนะครับ อ๋อ มีแรงด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไป ลองไปแบบไหนดี ไปร้านค้าแล้วกันนะครับ อ่า ว่าร้านค้ามีอะไรบ้างนะครับ สามารถซื้อได้ด้วยเพชรนะ แล้วก็ อ่า ใช้ซื้อเพชรนั่นแหละ แล้วก็ซื้อเงินนะครับ โดยใช้เพชร แล้วก็การ์ดนะครับ สามารถซื้อได้ด้วยเงินด้วยนะฮะ แล้วก็มีการ์ดนะฮะ ให้เปิดก็คือ รถถังระดับ C ระดับ A แล้วก็ระดับ B นะฮะ มีอยู่สามระดับ อันนี้ใช้เพชรเปิดนะครับ อวตารการ์ด โอเค ผมลองเปิดนี่ดีกว่านะครับ Mobile Card เสียห้าร้อยนะครับ กดเลย ห้าร้อยทองนะครับ ยืด อ่า <laughs> เหมือนจะได้ระดับ B มานะครับ สองใบ โอเค สองใบนี่มันทำรถได้เลยหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองไปดูนะครับ อีกทีนึง อืม โอเค ก็ได้ไม่เหมือนตะกี้เลยนะครับ แล้วก็จิวเวลรี่สามารถซื้อได้ด้วยทองเหมือนกันนะครับ หลากหลายรูปแบบจริงๆฮะ กด back เข้าไป โอเค เราไปดูการ์ดที่เรามีนะครับ อ๋อ ต้องใช้ห้าอันนั่นเองนะครับ ถึงจะเรียกรถออกมาได้ โอเค งั้นเราไปดู battle ดีกว่านะครับ การต่อสู้อันดับ rank หรือเปล่า โดยรถที่เรามีอยู่เนี่ยแหละนะฮะ กดไปเลย โอ้ อันนี้ต้องรอคนนะครับ อุ้ย ฝั่งเขามีเอเลี่ยนนะครับ กับแมมมอส <laughs> เราถูกเตะเหรอ ตะกี้เราถูกเตะเหรอ เรากดได้ไหม อ๋อ มีวางเงินเดิมพันด้วยนะครับ เก้าสิบ เราต้องใส่เงินไหมอ่ะ อ๋อ ไม่ต้อง หรือเราใส่ไปแล้ว แต่มันก็ ready แล้วนะครับ งานหยาบครับผม ไม่รู้เขาเก่งหรือเปล่านะฮะ แต่เราได้ยิงก่อนนะครับ ผมตั้ง skill สองแล้วกัน ลมมาทางนี้สองนะฮะ โอเค ลากเมาส์ไปนะครับ อืม โอเค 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 เล็งยากนิดหน่อยนะฮะ อ่ะ กด double เลยนะครับ ยิงไปสองลูก ปึ๊บปึ๊บ โอ้ย กูดนะครับ สองร้อยหกสิบ damage โอเค skill นี้นะฮะ เราต้องยัดนะครับ แต่ผมว่าสายขูดโหดนะ เกมนี้ แล้วก็มีเวลาด้วยนะครับ ยี่สิบห้าวิ โอ้โอ้โอ้ เล็งยากนิดหน่อยนะครับ โอเค ผมลงขอเล็งตรงตัวนะครับวันนี้ ยิง อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด damage นะครับ เหมือนจะมีฟ้าฝนออกมาแล้วนะฮะ เฮ้ย แมมมอสเดินมาแล้วนะครับ power up นี่คืออะไร ต้องยิงผ่านแน่เลยนะฮะ งานหยาบครับผม โอ้ยเขายิงน้ำแข็งมานะครับ พื้นที่แตกเลย เริ่มไม่มั่นคงนะครับกับสถานที่ แต่เลือดเขาเหลือนิดเดียวนะฮะ ถ้าเราได้ double อีกสักทีเนาะ แต่เราใช้อาวุธไปแล้วนะครับ เออเอาไงต่อดี โอ้เขาแม่นเลยนะครับ ยิงมาตั้งสองร้อยหกสิบห้า damage นะฮะ เราเดินหนีดีไหมอ่ะ <laughs> เดินไปแล้วเดินแล้วกันนะครับ โอเค ขอลองยิงธรรมดาดูก่อนแล้วกันนะครับ แต่ลมห้าเลยนะฮะ เอาตรงนี้แล้วกัน ผมจะเอาอันนี้นะครับ เนี่ยผมจะเอาก้อนเมฆเพิ่ม attack นะครับ โอ้ สิบสี่ damage ยังหยาบ อ่า เอาไงดี ยิงไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอลองอีกทีนึง อ่ะเล็งตรงตัวนี่แหละฮะ ยิง หนึ่งร้อยสิบสอง damage นะฮะของเขาเลือดเหลืออีกนิดเดียวก็จะตายแล้วนะครับ แต่เราที่บ้านนี้เริ่มไม่มั่นคงนะครับ เหมือนแม่มอสจะขี้โกงหน่อยๆเนาะ ยิงน้ำแข็งมานะครับ เนี่ยโอ้ยพื้นแตกและเจาะสว่านด้วยนะฮะดีเราไม่ตายนะครับ ก็เป็นตัวล่อ damage ไป เอเลี่ยนเขายิงมานะครับเราน่าจะจบกับตันเรา ไปแน่นอนนะทรงนี้ <laughs> Kill shot โอ้ยเราเอาตัวลงดีกว่านะครับนี่ลงตรงนี้เลย เดินอีกนิดหน่อย เอายัดยัด damage ครับผม เอาลูกระเบิดใกล้ๆนี่แหละ อ่างานแค่นี้ก็พอนะครับกดยิงโดนเราด้วยไหมเนี่ยโอ้ยโดนเราด้วยนะฮะ <laughs> อย่างหยาบเราเคลียร์ไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ตัวต่อไปที่เราต้องสู้คือเอเลี่ยนนั่นเอง โอเคอยู่ที่เดิมเนี่ยยิงเลยเลยแล้วกันนะครับ อ่าเอาเป็นตรงนี้นะครับ โอ้แต่ลมห้านู่นนะฮะขึ้นไปบนเลยน่าจะลอยขึ้นอีกนะฮะนั่นไงเลยจริงๆด้วยนะครับ ก็ถือว่ายังโอเค ตอนนี้เขาปล่อยล่มมากนะฮะ ปล่อยเพื่อนของเขามานั่นเอง เหมือนรถเขาสีสวยกว่าเรานะครับดูดิ โอ้ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด damage นะครับที่เราโดนไป อืม เอาไงดีเอาไงดีรอก่อนแล้วกันนะครับโอ้ยเขายิงหยอดๆเลยนะครับ โอเคผมก็ ล้มกดนะครับ ลงห้าเลยเอาระเบิดแล้วกันนะครับ อ่าประมาณไหนดีลมกดห้าก็หลังเขาหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ เอาเนี่ยแหละ missile นะครับ ทิ้งตอร์ปิโดไปเลย ทิ้งตอร์ปิโดไปเลย <laughs> โคตรเบา โคตรเบา เออ ลมกดห้านะครับ โอเคผมเอาสว่านขุดดีไหมอ่ะขุดให้หน่อยแล้วกันนะ เขาจะได้ไม่มีฐานยิงนะฮะ ผมกดห้าผมก็เอาไปข้างหลังหน่อยเนาะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เวลาจะหมดแล้วด้วยรีบยิง โอเคเอ้ย ดูดีนะครับสองร้อยยี่สิบห้า damage แต่เหมือนไม่เข้านะ <laughs> เหมือนไม่เข้ายังไงไม่รู้ มันเล่นเพลินดีนะเกมนี้การบาวตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะฮะหัวอินเดียแดงนี่แหละของเด็ด ตอนนั้นแพงมากนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นหรืออะไรฮะ เรียกได้ว่าเป็นเด็ก ที่ไม่ค่อยมีตังค์เติมนะครับ ตอนนี้ก็ เหมือนเดิม <laughs> ก็ไม่ค่อยมีตังค์เติมเหมือนเดิมนะครับ เอเลี่ยนยิงครับ จะเป็นขนาดไหนจะแรงหรือเปล่า โอ้ยตายเลยนะฮะ kill shot อีกแล้วนะครับ อืม เราต้องฆ่าตัวนี้ก่อนนะผมดูทรงแล้วนะฮะ เพราะเราเหลือแค่ตัวเดียวเองนะครับเราลงสุสานไปหมดแล้ว ล้มหนึ่ง ผมเล็งตรงตัวแล้วเลยแล้วกันนะครับ ยิง โอ้ยเกือบตายฮะสองร้อยห้าสิบเจ็ด damage เฮ้ยแต่ damage เขาเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในรอบถัดไป ถ้าเรายิงเขา <laughs> เราจะโดนเขายิงตายก่อนนะผมว่านั่นไงนั่นไงหนึ่งร้อยหกสิบสอง damage นะฮะที่โดนไป เนี่ยของจริงมาแล้วนะครับ ดูว่าเขาจะยิงอะไรออกมานะฮะ ไอ้ส่วน skill สามผมไม่รู้จริงๆว่าทำยังไงนะครับหรืออาจจะต้องรอเลือดใกล้หมดก่อนหรือเปล่า อุ้ยโดนน้อยนะฮะอุ้ยเขา โอเค ล้มหนึ่งนะครับ let's go ย้อนฮะ ตาย เรียบร้อย <laughs> คิวชูดคิวชูด อ่าเหลือหนึ่งหนึ่งนะครับแต่เขาได้ยิงก่อนนะฮะเราน่าจะเสียเปรียบ <laughs> ถ้าเขายัดมาเต็ม damage นะครับนอกจากลุ้นให้เขาไม่โดน โอ้ยรอบหน้ามีนอนครับ มาลุ้นกันต่อไปนะฮะ โอเคลมหนึ่งเหมือนจะลมไม่เป็นใจให้เราสักเท่าไหร่เลยนะฮะ ผมก็หย่อนไปเนี่ยแหละไม่หลบไม่หนีแล้วกันนะครับ อืมเอาตรงตัวเลยเนาะเพราะลมแค่หนึ่งเอง กดยิงครับ ปึ๊บ สองร้อยสามสิบเจ็ด damage นะครับ เขาเพิ่มดามเขาเพิ่มหลบเหรอ <laughs> อย่าโดน หนีได้ไหมหนีได้ไหม เออเหมือนเขาจะเอา damage ก่อนหรือเปล่า อย่านะ อย่านะ นิดนึง โอ้ยเขาอันตินะฮะ อือหือ ตายเลยครับ <laughs> ตายเลย จี จี นะครับ แพ้เลยนะฮะ โอเค แต่ได้ อี พี นะครับ แล้วก็ได้เหรียญโทเค็น แต่ไม่รู้ว่ามาทำอะไรนะฮะ เรายอมแพ้ <laughs> ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราไปฟาร์มตัวก่อนดีกว่านะครับ เหมือนรถเขาจะดีกว่าเราด้วยนะฮะ ส่วนรถคันอื่นๆระดับแรงค์ไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ โอ้ เหมือนมีคนเล่นเยอะนะฮะ โอเค เราไปลอยผ่านด่านกันดีกว่านะครับ สักด่านหนึ่ง ผมขอเอากลางๆแล้วนะกันนะครับ medium level นะฮะ let's go อ่า โอเค skill สองครับ อย่างนี้ไม่มีเวลาจำกัดนะ แต่อันนั้นมีเวลาจำกัดนะครับ โอ้ มีใส่หน้ากากลิงด้วยนะครับ กดยิงฮะ อุ้ยลมเจ็ดลืมดู มีพายุอีกตั้งหาก พายุขั้นกลางนะครับ เมื่อกี้เหมือนกดน้อยลง <laughs> น้อยไปเนาะ ต้องกดขึ้นอีกนะครับ โอเค ขอใช้ skill สองนี่แหละ ผมว่า skill สองเด็ดนะฮะ อืม ลมเจ็ดนะครับ ลมเจ็ด ก็ขอเล็งตรงตัวแล้วกัน ปึ๊บ เพราะว่ามันมีคอร์นาโดข้างๆนะฮะ เห็นไหมหมุนหมุนหมุน เออ <laughs> ต้องเล็งสูงขึ้นกว่านี้หน่อยนะฮะ เล็งยากเลย แต่ละด่านแม่งไม่เหมือนกันนะครับ มีสุ่มด่านด้วย อืม ดูเขายิงอย่างนี้นะครับ โอ้โห โคตรแม่นอะ อะไรจะแม่นอย่างนั้น มาไอ้หน้าลิงอุ้ย หนอนได้ไหมเนี่ย หรือหอยทาก แหมเล่นแล้วรู้ รู้สึกติดใจ <laughs> โอ้ย โดนอีกแล้ว โดนสองตัวด้วย อ๋อ เกือบโดนอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่า เดิน เดินสักนิดนึงแล้วกันฮะ ถอยหลังดีกว่านะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราจะอัดตรงตัวเลยนะฮะ โอเค เผื่อเราจะได้ไอ้นี่ด้วยนะครับ ผมซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งแล้วกันเลย มา โอ้ย อะไรวะเนี่ย เอาใหม่ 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 โอเค ลมสามนะครับ ลมก็เป็นอุปสรรคด้วยนะครับ เหมือนว่าต้องเล็งเกินๆหน่อยนะฮะ เพิ่งเล่นไม่รู้ว่าลมอย่างนี้ต้องควรทำอย่างไรนะครับโอ้ยโดนนิดหน่อยครับหนึ่งร้อยสิบสาม damage ก็ถือว่ายัง แย่ เขาเปิดโล่นะครับ เหมือนการ damage ได้รอบนึง โอ้โหตรงตัวอ๋อโดนไปแค่หกนะ เดี๋ยวว่าโดนตรงอีกแล้ว เอ ไอ นี่มันแม่นจริงๆนะ คำนวณนี่เป๊ะไปเป๊ะเลย เราต้องฝึกครับ อย่างนี้เราต้องฝึกนะ <laughs> เอ้ยเด้งได้ด้วย สุดยอด เออโอเคเอาไงดี ขอลองกดอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับไม่รู้มันเป็นอะไร <laughs> เออลมกดลมกด โอเคเล็งเข้าหน้าครับผม โอเคเท่านี้แล้วกันนะครับลองดู ปึ๊บ เอ้ย โอ้โหมันติดโล่จริงๆนะครับ อย่างที่บอก เหมือนตารางมันจะบอกด้วยนะครับว่า ลมอย่างนี้ควรทำอะไรเห็นไหมฮะ ผมก็เพิ่งดูนะ ผมเพิ่งดูผมเพิ่งเห็น ลมเจ็ด ก็เล่นง่ายอยู่นะอย่างนี้ นะครับเอาอย่างนี้ละกัน ยิง หมุนหมุนหมุนตุ้ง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 โอ้โหไม่โดนเลย <laughs> เล่นง่ายตรงไหนวะมันไม่โดนเฉยๆนะครับ ต่อต่อต่อ ฟึบฟึบ โดนไปสองร้อยสาม damage นะฮะมีตายแน่นอนรอบหน้านะครับ เขา double มาแล้วนะฮะ double damage กดคูณสอง damage มาแล้ว ก็ออกมาสองครั้งนะครับ เอาไงตัวไหนถ้าตัวนี้กัปตันแจ็คไปแน่นอน โอ้โหเรียบร้อยนะครับ อ่าผมขอลงใกล้ๆเขาเลยได้ไหมมันลงไม่ได้ด้วยนะฮะ โอเคงั้นลงตรงนี้แล้วกัน อีเรายัดหน้าเลยนะฮะใกล้ๆอย่างนี้ กดคูณสองด้วย อ่าตรงนี้เลยนะครับ ยัดเข้าไป ยิง รัวๆๆๆๆๆโอ้โหสองร้อยสิบแปด damage เองนะครับค่อนข้างเบาอยู่ อ่ะต่อไปนะครับ นี่ละกัน เอ่อลมค่อนข้างกดนะครับ ไม่ใช่กดไปทางซ้ายซะเยอะนะฮะ ยิงอันนี้ต่อ skill สอง เรียบร้อยเราได้ kill ไปแล้วนะครับหนึ่งตัว อ่าเขาปล่อยมาแล้วนะครับ แมงมุม แมงมุม skill ยังไงเนี่ย มันเขาจะยิงกลับหลังนะครับ อ๋อพ่นอย่างนี้นะ ยิงตรงก้นเลยทีเดียว อืมเจอหอยทากยิงอีกแล้วนะครับ นี่นะชูริเคนมีปล่อยพลังขึ้นข้างบนด้วยนะ เอาเรื่อง <laughs> เด็ดอยู่เด็ดอยู่ อันนี้เขายิงตัวเก่า <laughs> หรือก็จงใจยิงไม่โดน นี่มัน เอ ไอ เนาะ อ๋อโอเค ของเราเหลือฮิวเลือดอันนึงนะครับ ยิงระเบิดไป หนึ่งร้อยแปดสิบ damage นะครับ ยัดหน้าไปแล้วขอเอ้ย skill ulti นะครับ โอ้โหถ้ามีคูณสองหน่อยนะ รู้เรื่อง มาลองกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นแบบไหน เนี่ยแหละ ใกล้ๆ ยิง ulti เงา ตุ้งอุ้ยสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าโคตรแรง <laughs> ของจริง ulti โคตรแรง ของจริง ของจริง เด็ดนะครับ ถือว่าโหดอยู่ มันจะมีทุกตัวนะครับ skill ulti โอ้แต่เขายิงอย่างนี้ <laughs> พื้นที่เราหดเหลือน้อยเหลือเกินนะครับ ไปไปมามาคลิปนี้แม่งยี่สิบกว่านาที <laughs> ผมว่าผมจะลองเกมแป๊บเดียวนะ แต่ยาวเลย น่าจะติดนะครับ เอาไว้เพลินๆนะครับ เวลาว่างๆ สามารถเล่นกันได้นะฮะ ไม่รู้ว่าจะเข้ามาเซิร์ฟเวอร์ไทยหรือเปล่านะครับ แต่ก็อย่างนี้ก็ดูดีนะ เล่นได้อยู่นะครับ ส่วนคนเติมก็ตามนั้นเนาะ <laughs> แล้วแต่ศรัทธาแล้วกันนะครับ ถ้าเกมสนุกก็จัดไป ถ้าเกมไม่หนุกก็สนับสนุนกันหน่อยกันต่อไป เผื่อจะสนุกในแพ้ภายภาคหน้า โอเค ยิงครับผม จอจอ อืมหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า damage นะครับ อาล่า ulti มาอีกแล้วนะฮะ โอเค ย่อนครับผม ลมไปทางซ้ายสี่ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยิง เงาตายฮะ <laughs> โคตรแรง โคตรแรง ก็ยังได้อยู่ ขี้โกงเลยฮะ ถ้าเกรด ulti เต็มนี่แม่งโคตรแรงนะครับ เราโดนทากยิงอีกแล้วนะฮะ โอ้โห กระสุนมาอย่างนี้ อย่างเยอะ แต่ damage โคตรเบานะครับ โอเค ระเบิดต่อไปนะฮะ กดเพิ่มเลือดด้วย <laughs> ยิงใกล้ๆเนี่ย แต่หอยทากมี ulti แล้วนะครับ ยิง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  ไม่รู้จะหลบไปไหนใช่ไหม อ่า ulti มาอีกแล้วนะฮะ เหมือนจะ ulti ได้ยาวๆแล้ว ดูทรงนะครับ โอเค ประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวยิงกลับหลังนะฮะ back shot อืม ลมเจ็ดนะครับ โอเค ตามนี้เลยแล้วกันนะฮะ ตรงตัวเลย วัดกันไป ฟึบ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  <laughs> ลมแรงไป <laughs> ลมแรงเกินนะครับ มาดู ulti ของฝั่งเขาบ้างดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นแบบไหน ยิงมา กำลังวัดอยู่นะฮะ ไปแล้ว เหมือนลูกธรรมดาปะ ไม่เห็นมันมี ulti อะไรเลยนะฮะ โอเค เฮ้ย ผมยังไม่ได้ปรับเลย เอาเท่านี้แล้วกันนะครับ จอจอไป ตาย <laughs> ตายอย่างสโลว์ เรียบร้อยนะครับ นี่ victory อ่า ก็ได้ อี พี นะครับ เก้าสิบ และได้ตังค์สองร้อย คือด่านต่อไปน่า น่าจะเด็ดนะฮะ แต่น่าจะยากหน่อยแล้วกัน โอเค คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ สำหรับเกม Gunbound M เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเคยนะครับ อย่าลืมไปโหลดเล่นกันด้วยนะครับ ผมว่าสนุกมากๆนะ และเป็นเกมฆ่าเวลาที่ดีพอสมควร ได้คิดวิธีวิเคราะห์ต่างๆ หลายๆอย่างในเกมนะครับ เดี๋ยวมีทริคเทคนิคอะไรมาฝากเดี๋ยวก็มา มาให้ดูกันนะครับ ส่วนตัวละครนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันอัพดาวได้ไหม <laughs> มันไปขั้นต่อไปได้หรือเปล่านะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกัน โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า See you again นะครับ